เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะมาชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ครับ เป็นสไตล์มูจิมินิมอลติดถนนสองด้านด้วย ติดถนนลาดยางและถนนคอนกรีตครับ ด้านหลังเป็นถนนลาดยาง ถนนหลัก เปิดร้านค้าร้านขายของน้ำปั่นชานมได้สบายๆ เดินทางก็สะดวกครับ อยู่ใสก็ดี ติดถนนสองด้านไม่อึดอัดไม่แออัดแน่นอน ตัวบ้านมีสามห้องน้ำครับสองห้องนอน บรรยากาศดีปูสนามหญ้าจัดสวนหย่อมให้เรียบร้อยครับ พื้นที่เหลือรอบบ้านเลยนะครับ หลังนี้แล้วยังติดถนนสองด้านด้วย เนื้อที่ขนาด ห้าสิบแปด ตารางวาครับ ฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยครบครัน มีโรงจอดรถมีระเบียงมานั่งนั่งเล่นกันได้สบาย ภายในก็สวยงามพร้อมอยู่ ของแถมเพียบเลยนะครับ อย่างเช่นติดผ้าม่านในทางหลังครับ เครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง ปั๊มน้ำ ถังน้ำพร้อม โต๊ะไม้โคมไฟ โต๊ะประดับแถมให้ฟรีด้วยนะครับ พื้นบ้านของ เอส ซี พี อย่างดี ระบบกิฟต์ล็อก ไม่เปียกไม่กันดารนะครับ อยู่ใกล้ห้างโลตัสครับ ใกล้ดูโฮม ใกล้วัสดุ ใกล้โรงเรียนอนุบาลสรรสร้างครับ ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังครับ ของ เอส ซี พี สุขภัณฑ์คอตโต้ มีสองห้องนอนครับ สามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกนะ เพราะพื้นที่ด้านนอกเหลือเยอะมาก ภายในห้องโถงก็กว้างมากครับ เฟอร์นิเจอร์ก็แถมให้ด้วย สวยๆพร้อมอยู่ในราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่อุดรนะครับ ถนนมิตรภาพ หมูม่น อุดรธานี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ